สวัสดีค่ะ ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววค่ะ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดงานประจำแล้วนะคะเฮาก็สิลงมาเบิ่งสวนเป็นซุมื้อนะคะ มื้อนี้ก็สิพาทุกๆท่านนะคะ มาเบิ่งสวนของตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววนะคะ ซึ่งพื้นที่หม้องนี้ค่ะ แต่ก่อนนี่เป็นสวนฝรั่งนะคะ สวนบักสีดาของเฮานั่นเอง บักฝรั่งกิมจูนะคะ ซึ่งปีที่แล้วอากาศร้อนแรงค่ะ ฝรั่งก็เลยได้รับผลกระทบนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ อยู่ในแปลงนี้ก็สิเป็นเกษตรแบบผักสวนครัวนะคะ ซึ่งอยู่แปลงนี้ปลูกหยังแหน่นะคะก็สิปลูกเริ่มตั้งแต่บักพริกนะคะ บักพริกนี่เราใช้ซุมื้อนะคะก็จะปลูกบักพริก แล้วก็จะปลูกเอ่อมะละกอนะคะ เพราะว่าเรามักกินตำบักหุ่งนะคะ ก็สิปลูกมะละกอไว้ ก็มีกล้วยค่ะบ่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ หรือว่าจะเป็นกล้วยหอมนะคะ แล้วก็มีกอไผ่ มีไผ่นะคะที่เอาไว้ท่ากินหน่อไว้ท่าแกงนะคะ ต้นมันเราก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายนะคะ แล้วก็จะปลูกบักเขือเทศนะคะ ก็ปลูกบักเขือเทศ แล้วก็ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีบักม่วงนะคะ บักม่วงนี่ก็สิมีน้ำดอกไม้นะคะ หรือว่าเขียวเสวยก็มีค่ะ แล้วก็มีเอ่อฟ้าลั่นนะคะ แล้วก็มี อาร์ ทู อี ทู อีกนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ อยากกินหยังเราก็สลับหมุนเวียนกันไปได้กินนะคะ แล้วก็มีข่า มีตะไคร้นะคะ มีข่า มีตะไคร้ ซึ่งเราก็เอาไว้ใส่แกง ไว้ใส่ต้มประกอบอาหารของเราค่ะ เอ่อ แล้วก็มีคนผ่านไปผ่านมาในเส้นนี้นะคะ เพิ่นก็สิขอเราไปปรุงอาหารนะคะ เราก็ได้หยิบยื่นแบ่งปันนะคะ บ่ว่าสิเป็น เอ่อ ผักสวนครัวนะคะ ตะไคร้นะคะ หรือว่าจะเป็นข่าเนาะที่เพิ่นมาขอเรานะคะ เราก็ได้แบ่งปันกันไป แล้วเราก็ได้ความสุขกลับมานะคะ แล้วก็มีข้าวโพดนำค่ะ ยายเลาปลูกข้าวโพดแซมขึ้นมานำนะคะ ซึ่งตอนนี้บักถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยก็เป็นหน่วยแล้วแหละ เดี๋ยวสิพาทุกๆคนไปเบิ่งนะคะว่าบักถั่วของเรานี่เป็นหน่วยแล้วนะคะ มันสิงามส่ำใดจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งนะคะ แล้วก็มีเอ่อบักเขือนำนะคะ ไว้ท่ากินกับตำป่นตำแจ่วเรานี่แหละนะคะ เอาเป็นว่าบ่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววนะคะ จะพาพี่น้องไปเบิ่งสวนตอนนี้เลยค่ะ นี่ก็คือสวนนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะคะ นี่ก็คือสวนค่ะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นะคะก็สิเป็น อันนี้เป็นต้นบักม่วงนะคะ เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะคะกำลังเป็นหน่วยเลยกำลังออกหน่วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะที่เห็นอยู่โดยรวมนะคะก็สิเป็นถั่วฝักยาวแล้วก็มีข้าวโพดนะคะ ที่ปลูกแซมๆกันไปเนาะค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเลยค่ะ ต้นน้อยๆนี้นะคะ ก็คือต้นพริกนะคะ ต้นพริกที่กำลังปลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งสวนนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ เฮามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆ เฮาก็สามารถปลูกสวนได้เด้ เห็นลางคนนี่เพิ่นก็ปลูกนะคะ บ่ว่าสิเป็นอยู่หลังบ้านก็ได้นะคะ ขอแค่แบบ เออ เฮาขยันในการเฮ็ด นี่บักม่วงเฮานะคะ กำลังเป็นหน่วยเลยนะคะ อุ้ย นี่สวยนะคะ ต้นบักม่วงนี่เฮาก็น่าจะปลูกได้ประมาณสองปีนะคะ แล้วเพิ่นก็ออก ออกหน่วยเลย ออกผลเลยนะคะ ปุ๋ยที่เฮาใส่ก็คือปุ๋ยขี้งัวขี้ควายตามบ้านเฮาธรรมดานะคะ รดน้ำก็รดตามสวนเลย สวนเฮารดยามมื้อเช้าก็รดเพิ่นยามมื้อเช้าคือกันนะคะ แล้วก็พันธุ์เนี่ยเฮาอะได้มาโดยที่เป็นการ เอ่อ ตอนกิ่งนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นะคะ ตอนกิ่ง ต้นเพิ่นนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าหั้งมีหน่วยให้เฮาได้กินแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟางนะคะ ฟางที่เฮาอัดไว้นะคะ เพื่อว่าได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เฮาก็ได้ขายนะคะ สำหรับผู้ใดเพิ่นมีงัวเนาะ เพิ่นก็จะมาซื้อนำเฮา เพราะว่ามันหน้าแล้งจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็มาซื้อนำเฮา อันนี้ก็คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดกำลังออกฝักเลยนะคะ นี่ ช่วงนี้ก็จะมีหนอนระบาดค่ะ ก็จะมีหนอนระบาดแหน่ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือต้นมะม่วง มะม่วงฟ้าลั่นค่ะ อุ้ย หน่วยแบบใหญ่เลย โอปะโถ อุ้ย หน่วยแบบ แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่นะคะ ป๊าด บักม่วง ปีนี้มีอยู่สามสี่หน่วยนะคะ มีอยู่สามสี่หน่วย อย่างที่บอกค่ะ อยู่สวนเฮาก็สิมีนี่ค่ะ ข่านะคะ ข่านี่ก็ปลูกไว้ท่าใส่แนวกินนะคะ แล้วก็พี่น้องเพิ่นมาขอไปใส่อาหาร ประกอบอาหาร เฮาก็แบ่งเพิ่นไปนะคะ บักข้าวโพดกำลังงามนะคะ นี่ข้าวโพดกำลังงามเลยนะคะ นี่ต้นบักเขือค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ อันนี้ก็คือถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ ถั่วฝักยาวนะคะ ตรงนี้ก็แม่นถั่วฝักยาวเบิดเลย ตรงนี้ก็ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะคะ ถั่วฝักยาวนี่ก็คือมันอาจจะมีแบบว่ามีเพลี้ยมีแมลงนะคะ แต่ว่าเราแบบปลูกแบบธรรมชาตินะคะ เห็นมดบ่ นี่ เราปลูกแบบธรรมชาติเลย มีมดนะคะ ปลอดสาร ซึ่งเอาไว้กินนะคะ ไว้กิน ไว้กินเองในครัวเรือนของเรานะคะ แล้วก็จะมีต้นมะขามนำนะคะ มะขามหวาน นี่นะคะ นี่ก็คือ ในส่วนของถั่วฝักยาวค่ะ อยู่ในสวนปลอดสารนะคะ ในสวนปลอดสาร กำลังออกหน่วยนะคะ แล้วก็สังเกตเบิ่งว่าเราใช้วัตถุดิบจากในสวนเราเบิดเลยเดะ นี่นะคะก็สิมีซื้อแหน่แต่เชือกฟางเนาะ นอกนั้นเราก็ใช้ในสวนเรา ในสวนเราก็สิมีอยู่แล้วนะคะ ตัวที่เป็นไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เราก็มา อะแดป นะคะ ให้มันเป็นแบบเราเฮ็ดค้างให้เพิ่นนะคะจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็ไต่ไต่ขึ้นนะคะ เพิ่นก็สิพาวเครือขึ้นไปจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือบักเขือเทศนะคะ บักเขือเทศนี่ โอ้ ดกแรงนะคะ ดกแรงแล้วก็เราก็เก็บขายไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะสำหรับบักเขือเทศเราเนาะ เก็บขายไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ดกมากๆเลยนี่ ดกแรงนะคะนี่ เดี๋ยวก็มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ ส่วนบักถั่วก็นี่เลยค่ะ ตามที่เห็นเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะ หน่วยใหญ่เลยเด้นี่ นี่นะคะ ปลอดสารนะคะ ปลอดสารนำเพราะว่าเห็นบ่ มีฮอย มีฮอยแมงไม้มากัดนะคะจั่งซี้ ปลอดสารนะคะ อาจสิหน่วยบ่งามปานใดแต่ว่าก็ ก็คือมันปลอดสารอะเนาะ พอเรากินหยังที่มันปลอดสารไป สุขภาพเราก็ดีนะคะ ได้กินผักที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารนำเนาะ นี่นะคะ นี่ก็คือบักเขือเทศค่ะ ดกแรงนะคะนี่ นี่นะคะ มะเขือเทศนะคะ ดกแรงนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววนะคะก็พาพี่น้องได้มาชมสวนนะคะอยู่แห่งนี้นะคะ ก็คือสวนที่เราปลูกเองนะคะเราปลูกเองกินเองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่นี่นะคะ เห็นบ่ นี่นะคะ ก็คือบักเขือเทศนะคะ บักเขือเทศที่เราปลูกเองนะคะ ซึ่งตัวบักเขือเทศนี่ทดลองปลูกนะคะ ทดลองปลูกเป็นหยังคือว่าทดลองปลูก เพราะว่าเราอยากรู้ว่าดินของเรานี่มันสามารถปลูกบักเขือเทศได้บ่ ก็เลยเอามาทดลองปลูก อ่ะ พอปลูกแล้วก็เลยว่าโอเค เราสามารถปลูกได้ ดินเราสามารถปลูกได้ เราดูแลได้ แล้วก็เราก็เรียนรู้ เรียนรู้ของ เรียนรู้การปลูกของเพิ่น นิสัยของเพิ่นว่าเพิ่นมักปุ๋ยแบบใด มักน้ำแบบใด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเป็นหน่วยแล้วเราก็ส่งขายตามร้าน เพิ่นรับ เพิ่นรับ เอ่อ ขายนะคะ เป็น เป็นร้านพวกผักจั่งซี้นะคะ เราก็ส่งเพิ่นนะคะ ช่วงนี้ก็ส่งเรื่อยเรื่อยค่ะ ส่งทุกมื้อนะคะ แล้วก็ถ้ามันสุกหลายนะคะ หรือว่าเรามีผลผลิตที่หลายนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปขายได้ หนึ่ง เราไปขายได้ สอง เราก็ไว้กินนะคะ แล้วก็เราก็เอาไว้แบ่งนะคะ แบ่งให้กับญาติพี่น้องเราได้กินกัน ข้างบ้านหยังก็ได้กินกันนะคะ แล้วก็มีความสุขในการปลูกผักสวนครัวนะคะ ซึ่งการปลูกผักสวนครัวนี่ หนึ่ง เราก็ได้ผักที่ปลอดสาร เราปลูกเอง เชื่อมั่นว่ามันบ่มีสารพิษใดใดทั้งสิ้นนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกทุกท่านนะคะ มาปลูกผักสวนครัวกันนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ สำหรับมื้อนี้ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววพาพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นำเนาะ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหวว เราสิได้เฮ็ดวิดีโอ เฮ็ดคลิปมาได้คุยกันแบบนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ